โอเคครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมเกิร์นวิชวัฒน์ในเกม One Piece Burning Will เซิร์ฟเถื่อนนะครับ โอเคครับก็วันนี้นะครับ คำเตือนนะครับ ใครที่ไม่ชอบเซิร์ฟเถื่อนนะครับ หรือว่าไม่สนับสนุนก็ขอให้ปิดคลิปนี้ไปนะครับผม เพราะคลิปนี้เป็นคลิปเปิดกาชาของเซิร์ฟเถื่อนนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ครับเซิร์ฟเถื่อนได้มีการแจกอ้าวเน็ตหลุด ไม่เป็นไรครับเน็ตหลุดมันหลุดอะไรตอนถ่ายคลิปวะเนี่ย โอเคครับก็เมื่อวานนี้เซิร์ฟเถื่อนได้มีการแจก ใบหอยทาก30ใบนะครับผมในการ ให้ใส่ ในลิงก์รับของนะครับ ก็ คือตอนเนี้ยมันจะมีอยู่2ลิงก์เว้ยคือลิงก์รับ100ใบทองกับแชงคูดและก็ ลิงก์รับใบหอยทากนะครับผมโอเค แล้ววันนี้ผมจะมาสอนรับใบหอยทากนะครับผม โอเค ไปดูกันเลย โอเคครับ นี่ก็คือลิงก์รับใบหอยทากนะครับ ถ้า คุณกดเข้ามาในลิงก์ที่ผมแปะไว้ใต้ description แล้วก็จะขึ้นหน้านี้ครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็แค่คุณเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่คุณเล่นนะครับ ผมเล่นอยู่เซิร์ฟ3นะครับ แล้วก็ใส่ password ID นะครับผม โอเคครับ เสร็จแล้วก็รับของครับ นี่ครับพอมันขึ้นแบบนี้ปุ๊บก็ไม่ต้องตกใจครับ และเสร็จแล้วคุณก็แค่กลับเข้าหน้าเกมของคุณเลยครับ โอเค เดี๋ยวผมขอไปทำ ใส่ ลิงก์รับ100ใบทองก่อนแล้วค่อยไปเจอกันในเกมตอนเสร็จเลยครับ Let's go โอเคครับ พอคุณใส่พวกนั้นเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะมีรูปจดหมายกดเข้ามาและรับเลยครับ อันนี้ผมไปใส่100ใบทองมานะครับ ก็โอเคนี่รับมานะครับ แล้วก็นี่ครับ30ใบสุ่มนะครับ ใบ หอยทากนะครับโอเคแล้วก็มีที่อัพ สุดยอดขั้นสูงนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะขอซื้อ กดเพชรไปก่อนนะครับ58ไป29,000อันนี้เป็นเอาไว้อัพตัวละครครับผม เป็นเศษทองนะฮะ200ไป โอเคครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาสุ่มกาชาด้วยนะครับ แบบยิ่งใหญ่ล่าตัวละครหนวดดำนะครับผม ไม่สิล่าหนวดดำกับซันจิ SS แล้วกัน โอเค S S S R สิไปติดกับ Fighting Path มาอีกแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มที่ใบน้ำตาล 25 ใบเป็นก่อนครับผมมาแล้วก็ skip ไปครับใบน้ำตาลเราไม่ต้องสนใจครับมันเกลืออยู่แล้ว เนี่ยฮะไม่ต้องสนใจไม่ต้องใส่ใจ ต่อมาครับเป็นใบทองครับผม ใบทองเนี่ยคือทีเด็ดไม่ใช่ทีเด็ดของวันนี้ เป็นทีเด็ดของคลิปก่อน ไปก่อน5ใบทองครับผมคลิปไป โอเคครับปากเข้กับจินเบออกครับผม เปิดมาก็สวยงามแล้วครับ ไม่รู้ดวงเราจะหมดแล้วหรือยังนะครับ โอเค แล้วก็รอมันเลื่อนๆก่อนนะครับ มายัง เดี๋ยวดู rate ก่อน rate ก็มีหนวดดำนะครับ เอาเป็นโดฟามิงโก้หนวดดำแล้วกัน โอเค เอาเมาโก้หนวดขาวก็ได้แล้วกัน ตัวอะไรก็ได้ครับตอนนี้ เดี๋ยวรอให้มันแบบวางแก้ว มันไม่วางใช่ไหม มันไม่วางแก้ว โป้ง ชื่อไม่ขึ้นครับ skip ไป SSR ไม่ออกครับผม ต่อมา อันนี้มีโอกาสครับผม โอเค ชื่อคนอื่นขึ้น skip ไป skip ดีไหม ไม่ skip ดีกว่า ให้ลุ้นกันเทียตัวนะครับ 2 3โอเค skip ไปเลยเสียเวลา โอเค ไดมอนด์โจสออกครับผม ไม่ใช่นี่ที่เราต้องการครับ เดี๋ยวผมก็เลือกเป็นมีฮอกนะครับผม เพราะมีฮอกเขาเป็นตัวที่แบกทีมได้ในระยะหนึ่งเลย ต่อมาครับไปอีก10ใบทอง โป้ง โอเคครับ อีวาจังออกแล้ว เริ่มเข้าใกล้หนวดดำเขาแล้วสิ โอเค ไปกันอีก10ใบทองแบบรวดเร็ว แล้วก็เซนโงคุกับโปรโตกัส DS ครับตานี้ มา ตานี้เราจะไม่ skip นะครับผม อ๋อ skip ไปแล้วกัน โอเคครับ ไม่ออกครับผม แต่ SR ออกเพียบเลย ตานี้เราก็จะชื่อใครขึ้น ไม่ใช่ชื่อผมก็ skip ไป เซนโงคุมาครับ ตานี้เราจะไม่ skip นะครับผม เราจะดูว่ามันจะมาหรือเปล่านะครับ ถ้าเราไม่นี่นะฮะ เปิดมาตัวแรกครับมิสเตอร์โฟครับตัวอ่อนนะครับผมไม่เอาครับ มิสเตอร์โฟเราไม่ยุ่ง ซันจิ SR ครับผม โอเค นึกว่าตัวอะไรไม่ใช่ ไม่ได้ต้องการ โคบี้ครับผม ต่อมาครับ นามิ SR ครับผม โอ้โห นามิ SR SR ออก2ตัวแล้วนะ โอเคครับ บาลูครับ เราไม่สนครับผม มิดโกลเด้นวีคครับผม ไม่เอา โอเค ดีจังโก้ก็ไม่ชอบครับผม ไม่เอา กาก วาโปลูตัวแท้งเลย แต่ไม่เอา โอ้วีวีครับผม ไม่เอาวีผมว่าผมควรจะ skip นะ อ้าว หมดแล้ว โอเค ไปอีก30ใบทองสุดท้าย โป้ง SR ออก 2-3 ตัว ครั้งนี้ก็ skip ไป อุ้ย SSR ไม่มาเลยวะ เดี๋ยวขอสุ่มขัดโชคกันก่อน ไปก่อน1ใบนะครับผม มา คูโร่ครับผม ไม่ต้องกลัว แค่1ใบ ไปอีก10ใบสุดท้ายไม่ใช่ชื่อผมอะโอเคครับ อีวาจังออกครับผม เอาไว้ทำไอ้นี่ได้ครับ ทำดาวได้ ต่อมาครับ ทีเด็ดครับผม 30ใบทอง เอ้ย 30ใบหอยทาก ซึ่งมีตัวละครดีๆเพียบเลย เราขอเป็น SSR พวกนี้นะครับผม รู้สึกว่าซันจิ New World จะเก่งใช่ไหม ซันจิกับสโมเกอร์เนี่ยเป็นตัวใหม่ใช่ไหมใช่ปะไม่รู้ดิ ฟูจิโทระเขาว่าเก่งนะ คาตาคุริผมไม่แน่ใจ โอเค ไปกันก่อน8ใบทอง ชื่อไม่ขึ้น ชื่อไม่ขึ้น เรา skip ลูฟี่ New World ออกครับผมสวย เปิดมาก็สวยงามครับตานี้ ไปอีก10ใบครับผม ผมจะไม่ skip นะครับ เพราะว่าใบนี้มันสุ่มได้แค่3ครั้งนะครับ เดี๋ยวคลิปจะจบเร็วเกิน มิสเตอร์ไฟครับผม ขี้เกลือออกมาอีกแล้ว ขี้เกลือออกเยอะเหลือเกิน ต่อมาโกลเด้นวีคครับผม อย่าไม่ชอบ อย่ามา โอ้โห มาตัวดีๆมาหน่อยดิโอ้โหมิสเตอร์ไฟ เย็ดเค เย็ดเคมิสเตอร์ทีออกไม่เอาโอเคขี้เกลือครับดีนะที่เรา skip โอเคครับ10ใบสุดท้ายครับผมมันต้องมาแล้วโอ้โหเกลือครับผมรหัสนี้เกลือเลยนะฮะโอเค เฮ้ยโอ้โหไม่ใช่ชื่อผมนะครับผม โอ้รหัสนี้ขี้เกลือเลยครับผมโอ้โห เกลือจนใบสุดท้ายนะครับ น่าวิ่งยังล้มเลยไอ้หนูเอ้ย โอเคครับก็จบแล้วนะครับสำหรับโอ้คลิปเปิดกาชาที่แบบโคตรเกลือนะครับ วันนี้ทำไมมันเกลือจังวะให้ตายเถอะมาเชลดีทีเราไม่ออกเลยครับผม <laughs> และตอนนี้ตัวละครที่เราได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวละครที่เราได้กันเลย let's go นะครับ ตัวละครที่เราได้นะครับเราได้เป็นอีวานคอฟนะครับผมไม่รู้เก่งหรือเปล่านะถ้าไม่เก่งผมจะได้ไม่ปั้น เซนโงคุครับผม เซนโงคุแม่งออกเกือบทุกคลิปลูฟี่นิวเวิลด์เนี่ยถือว่าดีครับผมดีปะน่าจะดีอยู่แหละ ไดมอนด์โจสครับเอสครับผม คอโคได จินเบครับ ตายเหี่ยวนี่เราเลือกเองนะครับผม นอกนั้นก็ถ้าตัวอื่นถ้าไม่มีอะไรดีเดี๋ยวผมก็จะไปปั้นผมแดงต่อครับ อ้าวลืมรับผมแดงว่ะ เดี๋ยวผมขอไปรับแชงก่อนนะครับผม มารับตรงไหนวะผมลืมแล้วตรงนี้ปะโอเคกด โอเคแชงมาแล้ว เอเมลูมา ก็วาซาลิโน่ โอ้ดาจาริตก็คิซารุแหละโอ เคครับรู้สึกว่ากัปตันแชงเราจะมาแล้วนะโอเคเนี่ย ก็ถ้าคิดอะไรไม่ออกก็ปั้นแชงครับผม <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะเล่นกับลูฟี่นิวเวิลด์แล้วกัน ลูฟี่นิวเวิลด์กับอีวันคอฟที่ผมก็ไม่เคยจับเลยนะ ไม่รู้เก่งหรือเปล่าวะทุกคน เก่งปะตัวนี้เก่งปะ ดูท่าวิ่งดิ นี่ครับโอ้ร้องเพลง นี่ครับกระเทยก็ประมาณนี้ครับ เฮ้ยเมื่อกี้วันท่าเลยนะ ไม่ใช่ ปูดิบอีปีอีปีไม่ใช่ฮะโอเคครับคลิปนี้ก็จบแล้วครับผมสำหรับการสุ่มกาชาที่โคตรพ่อโคตรแม่เกลือครับผมตอนนี้ก็ มันเกลือเกินไปแล้วนะ เดี๋ยวแต่ว่าเราได้ตัว SSR จากไอ้บัตรทองเยอะเหมือนกันนี่ไงชื่อเพิ่งขึ้นโอ้โห SSR จากบัตรทองเนี่ยคือเพียบเลยนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดู SSR จากบัตรทองนะครับเซนโงคุครับจินเบย์ครับผม อีวาจานะครับแล้วก็ ไอโจสแล้วก็ไอคอโคไดเนี่ยนะครับแล้วก็ไอเอสอีกเนี่ย1 2 3 1 1 2 3 4 5 6ตัวครับผม SSR จากบัตรทอง6ตัวแล้วก็มี SSR จากใบหอยทากนะครับ1ตัวครับลูฟี่นิวเวิลด์ก็ รหัสนี้นะครับผมก็จะ ปั้นดีไหมไม่ปั้นดีกว่านะครับ เพราะว่า ผมมีรหัสที่ดีกว่านี้อยู่แล้วนะครับสำหรับเจ้า One Piece Burning Will เซิร์ฟเถื่อนนะครับผมโอเคก็ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับผม ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับผม ไปแล้วครับ คลิปหน้ารีวิวตัวอะไรไปก่อนครับ สวัสดีครับ